เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของราคาน้ำมันเองเนี่ยก็ยังมีการแกว่งตัวที่ค่อนข้างผันผวน แต่ก็โอกาสที่จะไหลลงต่อก็ยังมีค่อนข้างมากอยู่เหมือนกัน หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจของจีนในส่วนของตัวเลขส่งออกเดือนกันยายนเนี่ยร่วงลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ สวนทางกับที่ตลาดคาดการณ์กันไว้ว่าจะขยายตัวประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ดูเหมือนว่าจะกลับมาเป็นแรงกดดันต่อ ความกังวลในเรื่องของอุปสงค์น้ำมันจากจีนเองที่เป็นผู้บริโภครายใหญ่อันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกา โดยในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆทั้งตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็ จี ดี พี ของจีนเนี่ยก็ยังเป็น ตัวเลขที่ยังคงต้องติดตามดูกันต่อ ก็ถ้าออกมาไม่ค่อยดีเนี่ยก็คงจะทำให้นักลงทุนมีมุมมองที่เป็นลบมากขึ้นต่อแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจจีนที่ทางการเองเนี่ยมองเอาไว้ที่ระดับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แล้วก็จงจะเป็นแรงกดดันให้ราคาน้ำมันเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงต่อได้ ขณะที่ในส่วนของประเด็นเรื่องการแก้ไขปัญหาทางด้านงบประมาณแล้วก็เพดานหนี้ของสหรัฐเองเนี่ยก็ยังเห็นการเจรจาของ ในส่วนของคอนเกรสอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ข้อยุติที่ ชัดเจนออกมาแม้ว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยจะมีการ เสนอในเรื่องของการขยายกรอบเวลาสำหรับการหลีกเลี่ยง การผิดนัดชำระออกไปในช่วงสั้นๆก็ตามก็คงยังต้องติดตามในส่วนของการประชุมของวุฒิสภาแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐใน วันนี้ที่อาจจะยืดเยื้อ ต่อเนื่องไปจนถึงเดดไลน์วันที่สิบเจ็ดต่อไป ขณะที่ในส่วนของประเด็นทางด้านอุปทานน้ำมันเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่า ในส่วนของการเจรจาเพื่อ แก้ไขความขัดแย้งในเรื่องของโครงการทดลองนิวเคลียร์ของอิหร่านระหว่างชาติตะวันตกแล้วก็อิหร่านที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก นี้เนี่ยก็ล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมาว่าผู้นำการเจรจาเกี่ยวกับนิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยออกมายืนยันว่าจะไม่หยุดเสริมสมรรถนะยูเรเนียมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคงต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อแล้วก็ดูเหมือนว่าตลาดยังคงมีความหวังว่าจะสามารถไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้งกันได้แล้วจะทำให้ในส่วนของความกังวลทางด้านอุปทานน้ำมัน ยังคงปรับตัวลงแล้วก็ส่งผลลบต่อทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่แม้ว่ามองกรอบการเคลื่อนไหวจะอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งร้อยเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญ แต่ว่าถ้ามีจังหวะที่ดีดตัวขึ้นก่อนเนี่ยยังไม่น่าจะ ยืนได้แล้วก็มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบระดับ หนึ่งร้อยเก้า เหรียญค่อนข้างมากเหมือนกัน ส่วน บี อาร์ วี สิบสาม เนี่ยมองว่าถ้าเด้งขึ้นไปก่อนแล้วยังไม่สามารถจะยืนเหนือระดับ สามพันห้าร้อย บาท ก็มีโอกาสที่จะไหลลงกลับมาทดสอบระดับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ถ้าหลุดลงไป แนวรับถัดไปอยู่ที่ระดับ สามพันสี่ร้อยสามสิบ บาท แนะนำให้เข้าเปิดสถานะ short เหนือระดับ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ โดยวางจุดตัดขาดทุนไว้ที่ระดับ สามพันห้าร้อยสิบ บาท ส่วน เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ยมีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงทดสอบระดับ เก้าร้อยเก้าสิบ จุดได้หลังจากที่ ในส่วนของการเจรจาเพื่อเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐเองเนี่ยก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะมีแรงเก็งกำไรในส่วนของ งบไตรมาสสามของกลุ่มแบงก์เข้ามาช่วยประคองการ ย่อตัวลงของตัว เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future อยู่เหมือนกัน ดังนั้นก็ให้เน้นเป็นการเก็งกำไรในฝั่ง short บริเวณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันห้า จุด แต่ถ้ายืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันห้า จุดได้ก็ให้ปิดตัดขาดทุนออกไป มองเป้าหมายทำกำไรระหว่างวันที่ระดับ เก้าร้อยแปดสิบแปด จุด ส่วน Gold Future ก็มองแนวโน้มน่าจะผันผวนอิงทางลงได้ต่อ หลังจากที่ราคาทองคำสปอตเนี่ยลงมาทำจุดต่ำสุดในรอบกว่า สาม เดือนที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง เหรียญ หลุดระดับแนวรับสำคัญที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญลงมาก็มีโอกาสที่จะ ปรับตัวลดลงต่อมองที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญในสัปดาห์นี้ โดยในส่วนของความไม่แน่นอนในเรื่องของการเจรจาของ คองเกรสเกี่ยวกับเพดานหนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อ แต่ว่าเนื่องจากนักลงทุนก็ค่อนข้างคาดหวัง ผลในเชิงบวกก็ทำให้เลือกที่จะขายทำกำไรในส่วนของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยออกมา นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ซึ่งเป็น อี ที เอฟ ที่มีการถือครองทองคำมากที่สุดในตอนนี้เนี่ยก็มีการปรับลดการถือครองทองคำลงอีก ห้าจุดสี่ ตัน ดังนั้นจึงมองว่าในส่วนของตัว จี เอฟ วี สิบสาม วันนี้ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงทดสอบระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ให้ทยอยทำกำไรสถานะ short ที่บริเวณดังกล่าว โดย ล็อกในส่วนของผลกำไรถ้ามีการดีดกลับขึ้นมาที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครั้ง ในส่วนของ ยู เอส ดี Future วันนี้น่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบ สามสิบเอ็ดจุดสามสาม ถึง สามสิบเอ็ดจุดสี่สอง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐก่อน ก็คงยังต้องจับตาในเรื่องของ Fund Flow ที่ มีไหลกลับเข้ามาในส่วนของตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์เนี่ยซื้อสุทธิไปอีก หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท ก็ถ้าในส่วนของ ปัญหาหนี้ของสหรัฐเองเนี่ยสามารถคลี่คลายได้ก็ยังคาดหวังให้ในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยกลับมาแข็งค่าส่วนหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงต้องติดตามในเรื่องของ Fund Flow ว่า จะไหลเข้ามามากน้อยแค่ไหน อย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงสั้นสามารถถือสถานะ short ยู เอส ดี วี สิบสาม ได้ ถ้าหากว่ายังเห็นการแกว่งตัวในต่ำกว่าระดับ สามสิบเอ็ดจุดสี่สอง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ